สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็มีกิจกรรมที่โรงเรียนนะคะ วันนี้ก็เลยได้มานำเสนอสบู่โปรตีนไหมผสมน้ำผึ้งค่ะ มันเป็นกิจกรรมของโรงเรียนค่ะ ก็เลยได้มาออกงาน อันนี้ก็คนจัดก็สวย สบู่ก็สวยค่ะ เป็นสบู่โปรตีนไหมผสมน้ำผึ้ง แล้วก็แชมพูโปรตีนไหมอะค่ะ ผสมมะกรูด เป็นสินค้าที่ใช้ดีมากๆค่ะ ก็ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ มันเป็นของโรงเรียนแล้วก็ของชุมชนร่วมกัน อันนี้ก็มีหลายอย่างค่ะ มีทั้งน้ำพริก ปลาร้า มีทั้งกล้วยทอด เป็นกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้นค่ะ แล้วก็ทางสบู่เราก็ได้มานำสินค้ามาแสดงค่ะ เผื่อท่านไหนสนใจก็อินบ็อกซ์มาได้เลยนะคะ คนจัดก็สวย สบู่ก็ใช้ดีค่ะ รายได้ส่วนหนึ่งก็แบ่งให้โรงเรียนนะคะ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ